สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเย็นนะครับของวันที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะหุ้นไทยเย็นก็คือหุ้นจากเลขตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกๆคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับอ่ากดติดตามด้วยนะครับเอามาชมกันเลยเนาะชมกันเลยนะครับหุ้นไทยเย็นห้ากับหกนะครับห้ากับหกนะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับชุดวินนะอ่า ห้าแปดแปดห้าหกแปดแปดหก ห้าเก้าเก้าห้าหกเก้าเก้าหก ห้าศูนย์ศูนย์ห้าหกศูนย์ศูนย์หก ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหกหนึ่งหนึ่งหก ห้าสองสองห้า หกสองสองหกนะครับ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วนะเน้นที่ห้าเก้าเก้าห้าครับ หกเก้าเก้าหก ห้าศูนย์ศูนย์ห้าหกศูนย์ศูนย์หกนะครับเน้นที่ตรงนี้นะที่เหลือนั้นก็เป็นอ่า เป็นตัวรองนะครับเป็นตัวรองนะ เป็นตัวรองนะครับอันนี้นะ ครับเก็บเอาครับ หุ้นไทยเย็นนะครับสำหรับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทย หุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายให้ดูคลิปเดิมนะครับคลิปเดิมจะลงในนั้นทุกวันทุกวันนะครับเอา เอาก๊อปมาวางไว้ในในในของเราเลยก็ได้ก็เปิดดูทุกวันเลยนะครับเพราะว่าเลื่อนขึ้นไปดูอาจารย์จะเปลี่ยนเลขทุกวันทุกวันทุกวันนะครับเปลี่ยนเลขทุกวันทุกวันนะครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะทุกวันทุกวันนะครับอาจารย์จะลงรอบเช้ารอบเที่ยงรอบบ่ายสำหรับรอบเย็นก็จะเป็นแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับรอบเช้ารอบเที่ยงรอบบ่ายให้ดูคลิปเดิมนะครับอ่าก๊อปมาวางไว้ในโทรศัพท์ก็ได้นะครับ วันต่อวันเปิดดูได้เลยนะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นมาดูนะครับจะเห็นเลขอยู่เปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเลขเก่าๆออกอะไรเลขใหม่จะออกอะไรอะไรเงี้ยก็เข้ามาดูได้นะครับเลื่อนมาดูตรงที่ใต้ใต้ใต้คลิปนะอ่าประมาณนั้นนะครับ บอกแต่คนอื่น ตัวเองดูเป็นเปล่าก็ไม่รู้ จดไปนะครับอันนี้นะจดไปนะจดทันนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูตัวเองบอกแต่คนอื่นยังไม่รู้เลยว่ามันเข้าไปดูได้ไหมประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสวัสดีครับ